คนเรามักจะกังวลอยู่เสมอว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา จะมองเราแบบไหน บางทีมากเกินไปจนหมกมุ่น ไม่กล้าเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะมัวแต่แคร์สายตาคนอื่น ภาวะนี้เรียกว่า Spotlight Effect สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐชยนันท์ และคุณกำลังฟัง four Minute Podcast You are listening to the Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพราะว่าในความเป็นจริงนะคะ คุณผู้ฟังไม่มีใครมานั่งสนใจเรา หรือจับผิดคนอื่นอย่างที่เรากังวลหรอกค่ะ เพราะในทางกลับกันนั้น คนอื่นก็อาจจะเป็นแบบเราอยู่เหมือนกันก็ได้นะคะ จึงกลายเป็นว่าไม่มีใครมานั่งจับผิดเราได้มากเท่าตัวเราอีกแล้ว หากมองในมุมนี้คงทำให้หลายคนนั้นคลายกังวลลงไปได้บ้างนะคะ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ วันนี้ four Minute Podcast ก็มีทริคดีๆค่ะ มาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังได้ลองไปทำกันนะคะ เพื่อเอาไว้ป้องกันการนำไปสู่ความเสี่ยงของโรควิตกกังวลทางสังคมได้ค่ะ หนึ่ง มองมุมกลับปรับมุมมอง เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้วิตกกังวล ส่วนใหญ่ความคิดของเรามักจะจินตนาการถึงความเลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นก่อนเสมอ ทั้งที่ความจริงอาจไม่เกิดอะไรขึ้นเลย หรือไม่ใช่เรื่องที่แย่ขนาดนั้น ยกตัวอย่างนะคะ คุณผู้ฟังเป็นคนขี้อายมาก แต่ต้องมาพรีเซนต์งานต่อหน้าคนมากมายหน้าชั้นเรียน เขาอาจจะไม่มั่นใจเลย รู้สึกว่าพูดตะกุกตะกักแน่ๆ คงไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เขานั้นจะสามารถสื่อสารออกไปเลยแน่ๆ แม้สุดท้ายจะผ่านไปด้วยดี แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ฟัง คนขี้อายคนนั้นก็จะยังรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอยู่ดี สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ อยากให้ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลยค่ะว่า คุณอาจจะยังไม่ชำนาญการพูดต่อหน้าคนเยอะ แต่ในเมื่อสุดท้ายแล้วทุกฝ่ายเข้าใจในสิ่งที่คุณนำเสนอ ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่นา ฉะนั้นกลับไปพัฒนาตัวเอง เตรียมตัวให้มากขึ้น เพื่อให้ครั้งต่อไปทำให้ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ สอง พิสูจน์ความจริง สมมุตินะคะ คุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังคือพนักงานใหม่ที่เริ่มงานในวันแรก แล้วเจอกับเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งเจอหน้ากัน แต่อีกฝ่ายกลับนิ่งใส่ ไม่ยิ้มให้ วินาทีนั้นคุณผู้ฟังอาจจะคิดไปแล้วนะคะว่าเพื่อนร่วมงานคนคนนั้นไม่ชอบหน้าหรือเปล่า คุณผู้ฟังทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า อย่าเพิ่งเชื่อความคิดนั้นค่ะคุณผู้ฟัง แต่ให้หาหลักฐานและพิสูจน์ว่านั่นเป็นสิ่งที่คิดไปเองหรือไม่ เพราะบางทีเพื่อนร่วมงานคนนั้นอาจกำลังเครียดเรื่องบางอย่างอยู่ในใจก็ได้สาม เก็บคำชมไว้เตือนใจ ทุกครั้งที่ได้รับคำชื่นชมไม่ว่าจะเล็กจะน้อย หรือจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ให้ลองบันทึกไว้ในที่ที่คุณพร้อมจะกลับไปดูได้ทุกเมื่อ ในวันที่กังวลว่าฉันจะทำได้ดีหรือเปล่า ฉันเก่ง ดูดี ดีพอแล้วหรือยัง เพื่อเป็นการเตือนใจว่าคุณทำได้ดีแล้ว คำชื่นชมเหล่านั้นจะช่วยปลอบประโลม คลายความวิตกกังวลให้ดีขึ้นได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ฟังไม่ได้หมายความว่าจะอนุญาตให้ตัวเองนั้นทำอะไรตามใจโดยไม่สนใจมารยาทพื้นฐานและกาลเทศะไปเลยนะคะ เพียงแต่การกังวลว่าคนอื่นจะมองว่าเราเป็นอย่างไรมากเกินไปนั้น นอกจากจะเป็นการปิดกั้นตัวตน และก็ความสามารถที่ทุกคนนั้นมีอยู่แล้ว ยังลดโอกาสในการได้พัฒนาตัวเองอีกด้วย ดังนั้นมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะคุณผู้ฟังหากผิดพลาดก็เรียนรู้แล้วปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะทุกความผิดพลาดจะทำให้เราได้เรียนรู้แตกต่างจากความกลัวที่ขัดขวางไม่ให้เรากล้าที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ เจอกันได้ใหม่นะคะคุณผู้ฟังในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ